สบายดี สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง ตอนบ่ายโมงเก่าเวลาเก่าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้นางสิมา ถางป่าเคลียร์บ่อนเลี้ยงนกกระทาพี่น้องกับแม่ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง กำลังถางป่าพี่น้อง ถางป่าปลูก แม่นปลูกดอก สิเฮ็ดคอกนกกระทา นางเลี้ยงนกกระทาพี่น้อง แถวนี้บริเวณนี่แหละ
มันหมุนยาก
เตรียมบ่อนเลี้ยงนกกระทาพี่น้อง
น้ำโพมา มันก็ได้มือโพมา
อันบ่อนเฮาสิวางอันตาหน่าง เฮาก็ต้องเฮ็ด เฮาก็ต้องเสียหญ้าออกก่อนนะ มันจั่งบ่เพิงเนาะ
เออ มันสิเป็นโพรง
เฮ็ดเป็นคลองไปก่อนหั้นนะ
เพื่อให้จูด
บ่ เฮาสิเอาน้ำใส่ฮุบให้มันสะแมะ
เออ
เอาน้ำมันชุ่มๆ ฮะ
ไข่ไข่นี่เด้อ มาผักเอง
เนาะแม่ เจ้านางสิกินผักหัวโพนจักเนาะ เตรียมบ่อนเลี้ยงนกกระทาพี่น้อง ก็บ่หลายดอก สี่โตห้าโต
สิเพาะแพะเพาะเอาไข่วะ
เพาะนกกระทา เพาะไข่เพิ่น แม่นเพาะดอก เลี้ยงเอาไข่ ยังบ่มีฮอดเครื่องอันผักเลย แถวนี้บริเวณนี้แหละพี่น้อง
ขายไข่ก่อนจะซื้อเอา
เออ ขายไข่มันนั่นแหละ 20 หน่วยก็ 20 บาท
หน่วยละบาท
หน่วยละบาท 20 หน่วยก็ 5,000 5,000 กีบ ไว้เป็นเงินกีบพี่น้อง ผู้ลางคนว่าคือว่ามีแต่ว่าพี่น้อง พี่น้องแท้ ก็แนวมันเนาะพี่น้องนะ ก็พี่น้องคือเก่าหั่นแหละดิ
โตก็ โตจะเว้าหลายเหตุเนาะ แล้วก็เอาแต่หัวกับถุงมัน
สิปล่อยนกกระทาจ้า กำลังเตรียมบ่อนปลูกบ่อนเลี้ยง โอ้ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง
บ่ทันแล้วดอกมื้อนี้นะ เป็นมื้ออื่นพุ้นแหละ
มื้ออื่นแล้วเนาะ
เออ
มื้ออื่นก็มาเน่ง เน่งตาหน่าง เน่งฮั้ว
เข้ามานี่เนาะ
เข้าหั้นแหละ กกม่วงเป็นหลัก กกม่วงเป็นหลัก บาดนี้ยามฝนเราก็ได้สิฮ้อนได้สิ
น้ำคนเท่ากับ
มุงให้มันเนาะ
เอามามุงหัวมันทั้งสีสองแผ่น
เตรียมบ่อนนั้น เลี้ยงนกกระทา
น้ำพ้นกะ เอาน่ะเคาะมันใส่เด็กปกเอาน่ะมันเขานอน
หมุนเข้าหันเนาะ
อ้าวขโมยเขาให้น่ะเคาะมันน่ะ เอ้ย
แม่น
อือ
มันก็เข้าเองมัน
เขาเองหนาวเลย
เลี้ยงนกกระทากินไข่จ้า ก็ได้กินหลายถุดอะไรจ้า
พอไปได้ซื้อ
เพราะว่าเห็นหมู่ก็เพราะว่า บ่ได้ซื้อเห็น อิหยังแต่เก่าเห็นแล้วคิดอยากหั้นนะบัดนี้เราก็บ่ได้ซื้อเห็นแล้วก็มากินโลด
มีเงินบ่ซื้อ เพื่อเงินเท่าบนลาย
เพราะว่าสอง ทิศหนึ่งมันก็ไข่ได้ หลายเติบแล้ว 30-40 หน่วยแล้วเราก็ได้กินแล้วเด้ เลี้ยงหัวอาหารจ้า เฮ็ดคอกเป็ด บ่ <laughs> แม่นคอกเป็ดเฮ็ดคอกนก น้อง
โอ้
ย้านแต่บ่หุ้มล่ะแม่เอ้ย
บ่ถูก
กำลังนิ่ง นิ่ง นิ่ง นิ่งหัว
เอาผ้าดำเฮ็ดทั้งนั้น
หัวก็แม่น นิ่งหยังนี่นะแม่
ตะข่ายตะข่าย
ตานาง กำลังเฮ็ดหัวนกกระทาพี่น้องเฮ็ดคอกนกกระทา คอกนกกระทาคือบัดสูงแท้ โอ้ย ฮอบบ่ฮอบบ่ บ่สูง กำลังนิ่งตานาง ว่าสิเฮ็ดคอก นกกระทาพี่น้องจักสิฮอบหรือบ่คือเบิดไปเบิดไปเลย
จะได้เอามาใหม่
บ่ฮอบซ้ำ กำลังขุดหลัก จ้าขุดหลัก เฮงตานางเฮ็ดคอกนกกระทาจ้าพี่น้อง หลักที่สองพี่น้อง เพื่อสิแล้วบ่ได้แล้วง่ายนางว่ามันง่ายบ่ได้ง่ายเดะ เฮ็ดกับแม่ แม่เป็นผู้พาเฮ็ดคอกนกกระทา นางสิเลี้ยงขายไข่พี่น้อง
ที่มาตื่มอีก
คือสิ สิซื้อมาเติมอีก
นั่งมาหมดหยาอยู่
ให้มันหมุนหญ้ามันจั่ง มีแนวสะหลายแนวกินหลาย
เขาจะมาโตกันได้บ่นะ ถุงมันถึงบ่
เฮ็ดคอกนกกระทาป๊าดโธ่
โตได้บ่ ได้เนาะ โตได้เนาะเนี่ยพอแต่ครั้งนี้เนาะ ครั้ง
ได้บ่เอามาเป็นปีได้บ่
นี่ก็ยังมา
ได้บ่ติ
นี่เนาะ
เฮ็ดหัวพี่น้องอ่ะไก่ยับออกก่อน ยับเข้ามายับเข้ามา เอาขุดเปลี่ยนบ่
คุณแม่เอาจะเห็นเอา ขุดก่อน มันผิดที่ผิดในหัวพี่ เข้ามาในหัวพี่
เฮ็ดหัวก็บ่แม่น เฮ็ดหัวนก เฮ็ดหัวนกกระทา กับแกงสิดินนะ
แล้วก็ลมเนาะขุดน้อยๆลง
กำลังมัด กำลังมัดหัวพี่น้อง มัดหัวกำลังเปง ที่แล้วเลยพี่น้อง หัวนกกระทา
ลูกค้าไม่เห็นหัวนกกระทาให้ เจนางสลีเพิ่น กำลังหมัด
เฮ็ดสวนนกกระทาหัวนกกระทาพี่น้อง ก็บ่หลายดอก2โต3โต4โต
สิซื้อมาใส่อีกเด้ซื้อมาเพิ่มอีก ซื้อไป
แล้วให้มันอยู่ห่มนี่แหละพี่น้องอยู่แถวห่มนี่แหละ
เรื่อยๆ มาทาชื่อไข่มาเด้อพี่น้องเด้อ ไข่หลายหลายละมือละ3หน่วย4หน่วย ถ้ามันหลายโตนี่สิหลายไข่อันนี้สิเพิ่นสิซื้อมาเพิ่มอีก กำลังเฮ็ดคอกให้มัน
ทางในก็แล้วแหละพี่น้องพู มีแต่ ทางในก็บ่ได้ยากดอกเอาไม้มาเต็งเต็งเต็งไว้เต็งห่อมัน ตะข่ายนะพี่น้องไม้มันหม่น แล้วปล่อยเพิ่นหม่นหญ้าทางในนี่แหละ กระสูงเติบเพียงแอว เฮ็ดคอกเลี้ยงนกกระทาพอได้กินไข่จ้า แม่เพิ่นมาเฮ็ดซอย นางเฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ดอกบ่จักแนวเฮ็ด
เด้ เท่านี้เด้อบัดนี้
เข้าทางนั้นบ่ประตู
นี่เด้อัดไป
อันนี้ประตูเข้าแม่นบ่
เออ
ประตูเข้าเกลือน้ำเกลือในให้น้ำให้ใน
อันนี้รถและเขาเราก็ได้
แล้วพี่น้องคอกนกกระทานางก็แล้ว
เอาอันนั้นมาปล่อยเถอะเลยบัดนี้เฮ้ย อันนั้นมาปล่อยเถอะ
ปล่อยซังยังบ่ได้เต็งยังข้างหนึ่งบ่ทันแล้วคักปานใด รอเบิ่งพี่น้อง นี่ เอาเลยกำลังแล้วพี่น้อง
เอาน้ำมาวางให้แล้ว เอามาให้เราหลี
ขี้เถ้าให้นางลิ้น
เลยจับมาเลย
กำลังวาง
ไข่คู่มือคู่มือ
นี่เด้ไข่เพิ่นพี่น้อง เจ้าผู้ขาปวดจากเลี้ยงนะ
ไข่อะไรเรา
เอาไปวางให้เพิ่น
ไม่ใช่ไข่ว่า
วางทางใด ชี้เอียงๆให้มันขึ้นไป
อะไรแท้
เด้พี่น้อง เอามาปล่อยแล้วบ่หลายดอก2โต4โต อยู่นี่เด้อนางเด้อ
เอาอาหารมา
อยู่นี่แหละโอ้ แม่ก็ฮูนไปไกลก็ดอกตอนนั้นนะ
พุลี่อยู่ช่องโต
แม่เพิ่นฮูนไปพูนอยู่พูน 2 โต
ให้มันหลินเลย พี่ละไข่แล้วเอ้ย
มากเลยนะโอ้ยว่าจะมาให้มันลิ้นมากเลย
ฮะ โอ้ยหลินอยู่ยาฮันเร็ว มาให้มันยังให้มันหลินอยู่
เด้
อะไข่
นกกระทาน้อยพี่น้อง4โต แล้วเรียบร้อยพี่น้องวันนี้คอกนกกระทานางนะ คอกก็บ่แม่นอันคอกไม้ดอก เอากระทะเอาอันตะข่ายเฮ็ดพี่น้อง แล้วเรียบร้อยแล้ว
เห็ดบ่นั่งหลินบ่นั่งอันนั้น มาดูกระทะเหรียญเขา
แม่กำลังสิตึกแหพี่น้องต่อจากเฮ็ดนกคอกนกกระทาแล้วแล้วสิมาตึกแห
โอ้โห มันกินแรงได้แบบนี้นะ
ลุ้นกันพี่น้องว่าสิมานหรือบ่มานนะพี่น้อง ลุ้นกันลองเบิ่ง
เด้อเด้อเด้อ
ว่า ก็สิมานอยู่นะปลาในหนองกอไม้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  ตีนเหยียบออก แหกอไม้พี่น้อง นางกำลังสิตึกแห
ผักได้
ลองเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดคอกนกกระทาแล้วก็มาตึกแหต่อจ้า เพราะว่าบ่มีแนวอัน ใส่แลง บ่มีอาหารแลง บ่ได้ซื้อบ่ได้แลกดอกพี่น้อง เอาในหนองนี่แหละ
กินปลานี่น้องเจ้าของ ได้บ่
ลุ้นกันว่าสิได้บ่พี่น้อง
ได้บ่
กำลังห้าวขึ้นมา
ได้บ่ ได้ได้ โอ้โห
หือ
ได้แล้วมื้อนี้มื้อนี้มื้อ
ได้ ได้พี่น้องอาฮะอันนี้
นี่กว่า
อันนี้พี่น้อง
เลือกเอาเลือกเอา
มาเดียวก็พอกินเนาะแม่
พ่อเลยเด้
มาเดียวก็พอกิน เบิ่งให้เบิ่งนำแน่อะ น่าก็จะตก
นี่
ปลาว่าใหญ่หรือว่าเกิบอันนี้นะปลากับเกิบจะบ่คือกันแท้พี่น้อง
เฮ้ยปลาได้นี่
ปลา
มึงลูกปลา
ได้พี่น้อง มาเดียวก็พอกิน
ได้
พี่น้องคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะโอกาสหน้าพบกันใหม่ได้ปลาแล้ว บาย
หวาน